สองหมื่นสี่พัน เฮ้ย สองหมื่นห้าพัน สองหมื่นห้าพัน ก็ได้แบบนี้แล้วนะ แรม สามสิบสอง ดี ดี อาร์ ไฟว์ ฮะ แต่ว่ามันการ์ดจอมันยังว่าอยู่ฮะ อาร์ ที เอ็กซ์ ห้าศูนย์ห้าศูนย์ ครับ แต่ว่า CPU เนี่ยเป็น ไอ ห้า เจ็ดสิบสี่ แล้ว อ่ะเดี๋ยวมาดูเครื่องนี้ สองหมื่นห้าพัน ที่แตกต่างจากสิ่งที่ควรจะเป็นแล้วกัน เน้นไปทาง CPU กับ แรม เป็นหลักในงบ สองหมื่นห้าพัน CPU ไอ ห้า สิบสี่ สี่ร้อย เอฟ สิบ Core สิบหก Thread Turbo Boost สี่จุดเจ็ดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ ซึ่งมันแรงกว่า ไอ ห้า เจ็ดสอง แพงกว่าประมาณสักพันหนึ่งพันกว่าบาทประมาณนี้ แต่ว่าคุ้ม ใครที่มีงบเติมตรงนี้อีกหน่อยเล่น
Okay.
ไอ ห้า เจ็ดสิบสี่ จบกว่าแน่นอน แต่ ไอ ห้า เจ็ดสิบสี่ เครื่องนี้ไม่มี sink ลม ใช้ sink เดิมไหวไหม
Huh?
ถ้าไม่ได้ CPU full load ร้อย มันไหว ห้าสิบหกสิบ
Okay.
องศามันได้อ่าแต่ถ้า full ร้อยตึงเปี้ยแรมเมื่อกี้บอกไป ดี ดี อาร์ ไฟว์ bus ห้าพันสองร้อย Corsair Vengeance ด้วยห้าสิบหกคูณสองรวมกัน สอง ตัว สามสิบสอง กิกนะครับ แล้วก็ Storage เอ็ม ดอท ทู ห้าร้อยสิบสอง กิก Read Speed สามพันห้าร้อย High Semi City อี สามพัน การ์ดจอ อาร์ ที เอ็กซ์ ห้าศูนย์ห้าศูนย์ จากแบรนด์ Zotac Gaming แปด กิก ห้าศูนย์ห้าศูนย์ เนี่ย ถ้าไปเทียบ สี่ศูนย์หกศูนย์ เนี่ย เรียกได้ว่าพลังดิบเนี่ย อู้ใกล้เคียงกับ สี่ศูนย์หกศูนย์ เลยนะ แต่ได้เปรียบกว่าตรงที่มันเป็น ห้าพัน ซีรีส์พอ ห้าพัน ซีรีส์เขามี multi frame gen ให้ใช้ เออ มันจะดีกว่า frame gen ก่อนหน้าที่เป็น frame gen ทู เอ็กซ์ อ่ะแต่พอเป็นตัว ห้าพัน ซีรีส์จะได้เป็น multi frame gen เป็น โฟร์ เอ็กซ์ นะครับ power supply ตัวนี้เป็น เจ็ดร้อย วัตต์แล้ว Sigma Tech ประกันศูนย์ ห้า ปี แล้วก็มีเคสที่ลูกค้าเลือกมากับ Hunki พี่จะแยกยังไงวะ ถ้าพี่ดูตาเปล่า สังเกตจริงๆอ่ะ มันจะมีตัว Hunki เจ็ดหกศูนย์ เอ กับ Hunki เอ็ม วี พี Destiny คล้ายๆกันเลย ถ้าไม่ได้เอามาวางเทียบกันเนี่ย จะรู้ว่ามันต่างกันตรงไหนแทบดูไม่ออกเลย หนึ่ง ไซส์ เอ็ม วี พี จะใหญ่กว่านะครับ สูงกว่า แต่ถ้าแบบมาวางตัวเดียวอ่ะ แล้วมองเผินๆมันดูไม่ค่อยออก เพราะว่าดีไซน์เขามันค่อนข้างเหมือนกันต่างกันที่ไซส์เลยอะนะครับ นี่คือ จี เอ็กซ์ เจ็ดหกศูนย์ เอ เลือกได้ไม่ต้องเพิ่มเงินจากแบรนด์ Hunki ครับ สวยมากดีมาก หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ เลือกได้เลย พัดลมตรงนี้ เอ อาร์ จี บี สาม ตัวมีมาให้ หนึ่ง ตัวด้านหลังซื้อเพิ่มครับ เพราะว่าเขามีมาให้แค่ สาม ตัว ฝาข้างกระจก tempered glass ด้านหน้ากระจก tempered glass กดเปลี่ยนไฟได้จากตรงนี้ปั๊บปั๊บปั๊บนี่สวยจัดนะฮะ สองหมื่นห้าพัน ครับ เครื่องนี้ใครที่อยากจะตามลองทักมาได้ หรืออยากปรับเปลี่ยนตรงไหนเพิ่มเติม ถ้าปรับเปลี่ยนตรงไหนเพิ่มเติมอยากเปลี่ยนอะไร เพิ่ม sink อ๋อใช่ มันต้องมีเนาะ มันต้องมีเพิ่ม sink นิดนึง แล้วก็ถ้าเอาแรม สิบหก แล้วไปเพิ่ม ห้าศูนย์หกศูนย์ ได้นะ ส่วนต่างจะหายไปประมาณพันกว่าบาท ลองชั่งน้ำหนักดูว่าจะเอาแรมหรือจะเอาการ์ดจอดี ลองทักมาคุยกันได้กับ BONMECOM ทู จัดให้ผม